อยู่ดีนะครับผมไลค์ก็หายคอมเมนต์ก็เงียบแชร์จากเดิมเนี่ยตอนก่อนมีตอนนี้หายกริบเลยนะครับผมตอนนี้สิ่งนี้เรียกว่า Facebook Page โดนปิดกั้นนะครับผมวันนี้นะครับเอกสุพนัทนะครับกับรายการแองก้าอยากแชร์นะครับผมจะมาแชร์เทคนิคครับผมว่าวิธีการแก้ไขปัญหา Facebook Page โดนปิดกั้นเนี่ยเขาทำกันยังไงกันบ้างนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาหาสาเหตุกันครับว่าสาเหตุที่ Facebook Page ของคุณโดนปิดกั้นนะคืออะไรกันนะครับผมส่วนมากเลยครับมันตอบตามนี้ครับผมคือตอบแบบ Facebook ตอบเลยนะมันจะตอบว่าไม่เป็นไปตามมาตรฐานชุมชนของ Facebook ครับผมซึ่งแองก้าครับเรามีการแควกลึกตอบไปให้นะครับผมว่าไอ้คำว่าไม่เป็นไปตามมาตรฐานเนี่ยมันมีสาเหตุอะไรบ้างและนี่คือ 5 สาเหตุนะครับผมที่แองก้าเนี่ยเราแคร็กมาให้นะครับว่าทำไม Facebook Page ของคุณถึงโดนปิดกั้นนะครับข้อ1เลยนะครับผมคือในส่วนของการโพสต์เนื้อหาที่ผิดกฎนะครับผมแน่นอนครับการโพสต์สื่ออนาจารความรุนแรงสินค้าผิดกฎหมายนะครับผมถ้าเราเคยโพสต์ไปแล้วแค่ครั้งเดียวนะครับผมพลาดไปแล้ว1ครั้งนะครับผมปิดกั้นยาวครับผมข้อ2นะครับผมคือการโพสต์ขายของโฆษณามากเกินไปนะครับเช่นวันนี้มาแล้ว10โมงเราขายของ1ทีบ่ายโมงขายของอีกรอบนึงหรือขายของทุกวันเลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ขายของหมดเลยนะครับผมทีนี้ Facebook อะครับเขาก็มองว่าเนื้อหาตรงนี้มันไม่สร้างคุณค่าให้กับทางในส่วนของ Facebook User นะครับผมหรือผู้ใช้งาน Facebook เนี่ยเขาก็จะมีโอกาสปิดกั้น Facebook Page ของเราลงนะครับผมส่วนที่3เนี่ยนะครับผมคือมีการแชร์โพสต์จากแหล่งเนื้อหาที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับผมเช่นมีการแชร์เนื้อหาจากเว็บพนันบ้างมีการแชร์สื่ออนาจารบ้างนะครับผมแบบนี้เหมือนกันเลยครับแชร์1ทีโดนยาวครับผมข้อที่4นะครับผมคือเป็นการละเมิดสิทธิ์เนื้อหาครับผมก็คือพูดตามตรงเลยก็คือเป็นการที่เราไปก๊อปเนื้อหาก๊อปภาพของเพจอื่นมาเว็บไซต์อื่นมานะครับผมซึ่งตรงนี้ครับผมเราก๊อปมาตัวที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับตรงนี้ Facebook จับได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็แบนเราเหมือนกันครับผมสุดท้ายนะครับผมก็คือเป็นการส่งข้อความหรือว่าคอมเมนต์ที่เป็นสแปมบ่อยๆมากๆนะครับผมเช่นสมมุติว่าส่งข้อความหาลูกค้าแล้วซื้อไหมครับซื้อไหมครับซื้อหน่อยครับติดต่อเลยติดต่อฉันสิติดต่อตอนนี้เลยนะแบบนี้ครับผมโดนปิดกั้นเหมือนกันครับผมทีนี้ครับผมเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่า Facebook Page เราอะโดนปิดกั้นจริงหรือเปล่านะครับอันดับแรกเลยครับคือให้สังเกตจำนวน follower ก่อนนะครับว่าเขาลดลงหรือเปล่านะครับผมอันที่2เลยเนี่ยคือให้ตรวจสอบ engagement นะครับหรือว่าการมีส่วนร่วมนะครับว่าลดลงจริงหรือเปล่าอันที่3เนี่ยนะครับคือเช็คข้อความแจ้งเตือนจาก Facebook อันที่4เลยเนี่ยคือเป็นการใช้เครื่องมือวิเคราะห์ traffic ครับผมก็คือเราลองดูใน Meta Business Suite ครับผมว่ายอดเข้ามารายวันเป็นยังไงบ้างนะครับผมสุดท้ายนะครับผมคือเป็นการลองโพสต์เนื้อหาหลายๆแบบดูบ้างนะครับเช่นโพสต์เป็นวิดีโอบ้างโพสต์เป็นภาพอัลบั้มบ้างเป็นภาพเดี่ยวบ้างนะครับผมหรือโพสต์แค่แคปชั่นบ้างนะครับผมตรงนี้มันจะเป็นการตรวจสอบได้ทั้งหมดเลยนะครับว่าเพจแล้วครับผมโดนปิดกั้นไหมนะครับผมทีนี้นะครับเรามาดูกันต่อนะครับว่าเรามีวิธีการแก้ไขการปิดกั้นยังไงบ้างนะครับและนี่คือนะครับผม7วิธีการแก้ไขปัญหา Facebook Ad โดนปิดกั้นนะครับผมข้อแรกนะครับผมคือการยิงโฆษณาบน Facebook นะครับผมเพราะว่าเวลาเรายิง ad บน Facebook เนี่ยมันจะมีให้เลือกกลุ่มเป้าหมายถูกต้องไหมครับทีนี้ให้เราครับตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยให้เป็นกลุ่มคนที่เป็น คนดูของเราเนี่ยแหละนะครับผมดังนั้นน่ะถ้าเกิดสมมติว่า Facebook อ่ะมันจับได้แล้วว่าฟีดเราอะครับมันขึ้นไปกับกลุ่มเป้าหมายนี้นะครับดังนั้นน่ะ Facebook ฝั่งออร์แกนิกอะครับเขาก็จะมีการจับนี่แหละในส่วนของคนกลุ่มนี้ให้เห็นคอนเทนต์เรามากยิ่งขึ้นอันดับที่2เลยนะครับผมคือการสร้างเนื้อหาที่มีคุณภาพนะครับผมหมายความว่าเนื้อหาของเราครับควรมีความรู้และเป็นประโยชน์แก่คนอ่านจริงๆนะครับเพื่อให้เกิดการแชร์ต่อได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับข้อที่3นะครับคือมีการในส่วนของโพสต์วิดีโอที่เป็นคนนะครับหรือว่าลองไลฟ์มากขึ้นดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ Facebook อะมันสามารถจับได้แล้วว่าเนี่ยของเราเนี่ยเป็นคนจริงๆนะมีการมาไลฟ์สดด้วยทุกวันเลยอะไรแบบนี้ครับผมซึ่งตอนนี้ Facebook อะเขาดันในส่วนของ live commerce มากเป็นพิเศษเลยข้อที่4นะครับผมคือแนะนำว่าให้โพสต์ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเพจนะครับผมอันนี้ลองเข้าดูในส่วนของ Meta Business Suite ได้นะครับผมมันจะมีบอกเลยว่าช่วงเวลาดีที่สุดของคุณเนี่ยคือเวลาไหนนะครับและคุณเนี่ยโพสต์เวลานั้นทีนี้นะครับผมคือถัดมานะครับเป็นในส่วนของข้อ5นะครับคือเป็นการสร้างโพสต์หรือคอนเทนต์นะครับผมที่ก่อให้เกิดการมีส่วนร่วมเกิดขึ้นได้นะครับผมเช่นมีกิจกรรมแจกของตั้งคำถามกดไลค์คอมเมนต์แชร์สิลุ้นรับฟรีเลยคอร์สเรียน Anka Mastery อะไรแบบนี้ครับผมสามารถสร้าง engagement ได้นะครับผมถัดมานะครับผมคือข้อที่6นะครับผมคือเป็นการหลีกเลี่ยงการแชร์เนื้อหาที่เป็นสแปมนะครับเช่นสมมติว่าเรามีเพจเพจนึงเนี่ยเขาเพิ่งเปิดใหม่ขึ้นมาแล้วเราเห็นแล้วแบบคอนเทนต์เขาดีจังไปกดแชร์อันนี้สุ่มเสี่ยงนะครับผมคือแนะนำว่าให้แชร์ในเพจที่มีความน่าเชื่อถือหรือยอดไลค์เขาเยอะๆข้อ7นะครับผมสุดท้ายนะครับผมเป็นการไปลบโพสต์เก่านะครับที่มีเนื้อหาที่มีโอกาสที่เป็นสแปมหรือว่าผิดกฎนโยบายนะครับผมเพราะว่าเราอาจจะเผลอลงไปไม่รู้ตัวตอนก่อนนะครับผมโอเคครับและนี่นะครับผมคือ7เทคนิคนะครับผมที่แองก้าเนี่ยเรามีการ crack มาแล้วเรียบร้อยนะครับผมว่าทำยังไงนะครับให้ Facebook Page เนี่ยเลิกโดนการปิดมองเห็นครับผมโอเคนะครับทีนี้นะครับผมมาพบกับช่วงคำถามจาก Account Manager กันต่อเลยนะครับว่าลูกค้าเราถามอะไรกันมาบ้างนะครับผมคำถามข้อแรกเลยนะครับผมคือการโพสต์ขายสินค้าบ่อยๆเนี่ยทำให้โดนปิดกั้นไหมนะครับตอบเลยนะครับผมจาก learning ของแองก้านะครับได้แน่นอนครับผมเรามัวแต่ขายของนะครับผมโดยที่เราไม่สร้างคอนเทนต์ที่มีประโยชน์กับลูกค้าจริงๆนะครับผมโดนปิดกั้นได้แน่นอน ข้อ2เลยนะครับผมคือสร้างบัญชีหลายบัญชีเพื่อโพสต์เหมือนกันทำให้โดนปิดกั้นหรือเปล่า อันนี้โดนแน่นอนนะครับเพราะว่า Google เนี่ยมันจับสัญญาณแน่ๆนะครับว่าเรามีโอกาสไปหลอกเขาหรือเปล่า สร้างเพจชื่อเดียวกันขึ้นมาหลายๆอัน เพื่อป้องกันแบบอันนึงโดนแบนก็เปิดอีกอันนึงแทนสิอย่างเงี้ยโดนครับผมนะครับส่วนที่3นะครับคือการโพสต์เนื้อหาที่มีลิงก์ไปเว็บภายนอกบ่อยๆ จะทำให้เพจโดนปิดกั้นไหมอันนี้ตอบเลยนะครับผมว่าจริงนะครับผมสมมติว่าเรามีการโพสต์นะครับผมลิงก์นะครับแคปชั่น add ไลน์เลยสิ เข้า TikTok เลยสิอย่างเงี้ยครับผมโดนนะครับผมเพราะว่าในส่วนของ Facebook เนี่ยเขามีความตั้งใจนะครับไม่อยากให้คนเนี่ยกระโดดออกจากแพลตฟอร์มของเขาไปนะครับคือถ้าเกิดจะซื้อของจะดูคอนเทนต์ต่อก็ดูใน Facebook นี่แหละไม่ต้องกระโดดไปไลน์นะครับผมโอเคครับผมสรุปเลยนะครับผมหวังว่าตอนนี้ทุกคนได้เรียนรู้แล้วว่า Facebook Page โดนปิดกั้นเนี่ยเขามีวิธีการแก้ไขปัญหากันยังไงบ้างนะครับผมใครที่ยังไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผมการแชร์เทคนิคโดยตรงจาก Agency เอาเรื่องการตลาดมาคุยกันมันๆลึกๆนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แองก้าด้วยนะครับผม